สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับวิชาภาษาไทยนะคะ มาในมาตราตัวสะกดนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนมาตราตัวสะกดนะคะ แม่กนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันสิว่ามาตราตัวสะกดแม่กนนี้นะคะ มีพยัญชนะอะไรบ้างที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กนนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะมีคลิปการสอนนะคะแบบสนุกๆนะคะ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ
ท่องโลกภาษาไทย
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูลูกโป่งในรายการท่องโลกภาษาไทยอีกครั้งค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีครับเพื่อนๆ แปลงร่างแปลงร่างเห็นข้างหน้าเราไหมครับ เขาทำอะไรกันอยู่หรอครับ เราไปดูกันไหมครับ แปลงร่าง
การบ้านเสร็จหรือยังล่ะข้าวปุ้น
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
อืม ไปดูได้ไหมคะคุณครู
ถ้าการบ้านเสร็จแล้วเราก็ไปดูกันได้ค่ะ
ไปกันครับ
โอเค งั้นเราไปดูกันเถอะ มันน่าสนใจมากเลย
นี่เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
เขาเรียกว่ามายากลค่ะ
มายากลมีมานานหรือยังคะ และในเมืองไทยเนี่ยมีไหมคะ
มายากลมีนานมากร้อยกว่าปีเลยค่ะ เป็นที่นิยมในสมัยรัชกาลที่สี่และรัชกาลที่ห้า มีการก่อตั้งสมาคมนักกลหลวง แม้กระทั่งรัชกาลที่ห้าท่านยังทรงฝึกเล่นกลด้วยค่ะ
แป้งร่ำก็อยากเล่นมายากลเป็นบ้างเหมือนกันค่ะ
การเล่นกลจะต้องฝึกฝนนะคะแป้งร่ำ เหมือนแป้งร่ำไงคะ เป็นนักเรียนก็ต้องฝึกทำการบ้าน จะได้เก่งๆเหมือนนักมายากลไงคะ เอ้า ข้าวปุ้นไปไหนแล้วคะเนี่ย
มาแล้วครับ พร้อมเป็นนักมายากลแล้วครับ
ครูโป่งคะ งั้นเราไปเปลี่ยนชุดกันบ้างดีกว่าค่ะ
ไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะ คราวนี้เรามาลองทบทวนความรู้กันดูนะคะ ไหนเด็กๆลองบอกครูสิคะว่าคำว่าการบ้านและคำว่ากลมีเสียงพยัญชนะท้ายตัวใดที่เหมือนกัน
อืม คุณครูพาออกเสียงหน่อยสิครับ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาลองสะกดคำกันนะคะ
ได้ค่ะ
ได้ครับ
ก อา รอ การ
ก
กอ
อา
อา
รอการ
รอการ
บ อา นอ บาน ไม้โท บ้าน
บอ
บ
อา
อาน
นอบานไม้โท
บานไม้โท บ้าน
บาน
การบ้าน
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 เป็นไงคะเด็กๆ ได้สังเกตกันดูไหมคะ ว่าคำว่าการมีรอเรือเป็นรูปตัวสะกด แต่มีเสียงเป็นพยัญชนะท้ายตัวใด
เออ นอหนูสะกดค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ แล้วคำว่าบ้านล่ะคะ
เออข้าวปุ้นครับข้าวปุ้น นอนหนูเหมือนกันครับ
เก่งมากไม่แพ้กันเลยค่ะข้าวปุ้น ต่อไปเรามาสะกดคำว่ากลกันนะคะ ก โอ ล กล
ก
กอโอ
โอ ล
หลอกล
กล
คำว่ากลมีเสียงใดเป็นตัวสะกดคะ
อืม มีเสียงนอหนูสะกดค่ะ
ใช่แล้วค่ะ คำว่ากลมีเสียงนอเป็นตัวสะกด ซึ่งอยู่ในมาตราแม่กล แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่า มีพยัญชนะตัวใดอีกบ้างที่อยู่ในมาตราแม่กล
มีลอลิงอยู่ครับจิ๊กจิ๊ก
มีรอเรือและนอหนูด้วยค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ แต่ยังมีอีกนะคะเด็กๆ ทราบไหมคะ
เออไม่ทราบครับ
งั้นเดี๋ยวเรามาฟังเพลงกัน แล้วเด็กๆลองสังเกตดูนะคะ
ฉันนั้นคือแม่กลไม่ซุกซนน่ารักดี รอลอสะกดนี้ยอนอมีอีกตัวนอ กลอนการสระนุนลอคำจุนตามมาหนอ จราจนสับสนรอบุญคุณพ่อต้องทดแทน ปลาวาฬทานอาหารอยู่บนบ้านคอยห่วงแหน แม่กนออกเสียงแทนให้เหมือนแมนนอหนูเอ๋ย
เป็นยังไงคะเด็กๆ ได้สังเกตกันไหมคะ ว่ามีพยัญชนะหรือว่าตัวสะกดตัวใดที่อยู่ในแม่กลบ้าง
รอเรือ ลอลิง นอหนูค่ะ
ยอหญิง นอเนน และลอจุฬาครับ จิ๊กจิ๊ก
เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ ยกนิ้วให้สองนิ้วเลยค่ะ งั้นเรามาลองหาคำว่ามีคำใดบ้างที่อยู่ในแม่กน
สัญญาณค่ะครู
เยี่ยมมากเลยค่ะแป้งร่ำ เรามาลองแจกลูกคำคำว่าสัญญาณกันนะคะ สอ อะ ยอ สัน
สอ
สออะ
อะ ยอสัน
ยอ
ยอ อา นอ ยาน
ยอ
ยอ
อา
นอ
นอยาน
ยาน
สัญญาณ
สัญญาณ
สัญญาณ ครับวุ้นคิดออกแล้วครับ
คำใดคะข้าวปุ้น
หวานครับ
เยี่ยมมากเลยค่ะ งั้นเรามาแจกลูกคำคำว่าวานกันนะคะ วอ อา ลอ วาน
วอ
วอ
อา ลอ
ลอหวาน
วาน
เสียงอะไรน่ะ
เสียงท้องข้าวปุ้นร้องค่ะคุณครู
จิ๊กท้องขปุ้นบอกว่าหิวอีกแล้วครับ
<laughs> พักนี้หิวบ่อยนะคะข้าวปุ้น ก่อนที่เราจะไปหาอะไรทานกัน เดี๋ยวเรามาลาเพื่อนๆกันก่อนนะคะ เรามาถึงคลิปสุดท้ายของมาตราตัวสะกดกันแล้วนะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆคงมีความสนุกและได้ความรู้กันไปไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ คราวหน้ามาติดตามกันใหม่ว่าเราจะไปท่องโลกภาษาไทยที่ไหนกัน และคุณครูจะมีเรื่องอะไรมาฝาก แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ